สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Lab ขี้โม้ สำหรับแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับ ก็มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือเขาเคลมตัวเองว่าเร็วกว่าพวกเดียวกันอยู่ 2 เท่า เราจะพาทุกท่าน ไปชมปั๊มลมระหว่าง 25 ลิตร หรือ 50 ลิตร อันไหนจะใช้งานได้ดีในลักษณะงานนั้นๆ มากกว่ากันนะครับ ก่อนอื่นผมขอเชิญแขกรับเชิญของผมมาก่อนนะครับ เพื่อแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ พบกันเลยครับ มาแล้วครับผมอย่างที่ทราบกันนะครับ หัวข้อในวันนี้ 25 ลิตรปะทะ 50 ลิตร แต่วันนี้ผมเอาไอ้ตัว 25 ลิตร มาให้ชมกันก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไอ้ตัวจากัวคือปั๊มลมรุ่นใหม่ครับสำหรับยี่ห้อไทเกอร์นะครับรุ่นจากัววันนี้เราจะเอามา test กันก่อนว่าความเร็วระหว่าง 25 ลิตร กับ 25 ลิตร ตัวจากัวกับตัวเจ็ตตัวนี้อันไหนจะเร็วกว่ากันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ระหว่างตัวจากัวกับตัวเจ็ตที่เป็นโรตารี่นะครับ ตัวจากัวเร็วกว่าพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอตัดเจ้าตัว JS 2025 ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ มาแล้วครับ แขกรับเชิญตัวจริงของเรา ตัวปั๊มลม Tiger Jaguar รุ่น 50 ลิตรนะครับปั๊มลมที่เรารับเชิญมาทั้งคู่วันนี้ก็คือปั๊มลม Tiger กับจากัวเมื่อสักครู่เราได้เห็นประสิทธิภาพเบื้องต้นในความเร็วเร็วสมชื่อจากัวเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนครับว่าปั๊มลมซีรีส์นี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากนะครับทุกท่านจะเห็นได้ว่าดีไซน์หน้าปัดนะครับ อย่างกับรถสปอร์ตนะฮะโอ้โหมีระดับการเอียงที่ประมาณ 45 องศาเลยครับเพื่อสะดวกในการดูนะครับไม่ได้ตั้งหรือไม่ได้นอนนะครับแต่เป็นเอียงขึ้นมาจุดที่ 2 ช่องที่สูบลมนะครับมันจะอยู่ 1 หัวจะมี 2 รูสำหรับรูที่เข้าไปในการดูดลมนะครับโอ้โห แสดงว่าเขาออกแบบมาให้เพื่อความรวดเร็วในการดูดลมพอสมควรครับแล้วก็จุดที่ 3 นะครับก็จะเป็นคอยทองแดงแท้นะครับ 100% นะครับสำหรับตัวจากัวโอเคจุดที่ 4 นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับงานสีเนียบมากครับผมจะเห็นได้ว่าการพ่นสีการทำสีเนี่ยค่อนข้างจะมี feeling ที่แบบสีแบบรถสปอร์ตเลยนะครับส่วนตัวหัวนะครับก็ทำสีได้ดุดันดีทีเดียวครับสำหรับปั๊มลมตัวจากัวตัวนี้นะครับจุดสุดท้ายที่แตกต่างกับปั๊มลมทั่วไปทุกท่านเห็นไหมครับนี่ ก๊อกแบบเด่นน้ำครับเป็นสวิตช์แบบปิดเปิดแบบก๊อกน้ำเลยทีเดียวหลายคนอาจจะเคยเห็นแบบรุ่นก่อนๆใช่ไหมครับมันจะต้องบิดหมุนบางทีไม่ได้ใช้นานก็อาจจะขาดได้ตัวนี้แก้ปัญหามาได้ดีพอสมควรเลยครับ สามารถบิดแล้วก็ปิดได้ จบเลยครับสำหรับปั๊มลม2ตัวนี้นะครับผมจะขึ้นสเปคไว้ตามนี้นะครับ สำหรับเกณฑ์การเลือกปั๊มลมนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีเกณฑ์ตายตัวว่าเฮ้ยปั๊มลมชนิดนี้จะต้องเอาไว้ติดบ้านเพื่อเอาไปพ่นสีตัวนี้ ยิงแม็กไม่ได้แม็กคอนกรีตไม่ได้แม็กไม้ไม่ได้แต่วันนี้ครับเราจะมาทดสอบกันดูเลยว่า25 ลิตรกับ50 ลิตรอันไหนจะแน่จริง ซึ่งผมจะแบ่งเป็น5ด่านแล้วกันนะครับซึ่งด่านแรกเนี่ยถ้าเกิดเราพ่นสีเนี่ยเราจะพ่นได้นานขนาดไหนระหว่าง25 ลิตรหรือ50 ลิตรจนปั๊มลมจะตัดไปชมกันเลยครับ เมื่อพ่นสีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองให้ยิงแม็ก F30 ซึ่งเป็นแม็กเดี่ยวนะครับ จะได้กี่นัด และแม็กที่เป็นยิงคอนกรีตคือ ST64 จะได้กี่นัดนะครับ รับชมครับ ด่านต่อไปไอ้2ตัวเนี้ยโบลมทิ้งได้กี่นาทีหรือกี่วินาทีไปชมกันเลยครับ โอเคครับสำหรับด่านสุดท้ายที่เราจะทดสอบกันในวันนี้ก็คือตัวเนี้ยเติมยางรถยนต์ได้กี่ล้อตัวเนี้ยเติมยางรถยนต์ได้กี่ล้อจนกว่าปั๊มลมจะหมดในครั้งหนึ่งนะครับ รับชมครับผม หลังจากที่เราทดสอบอย่างเมามันกันไปแล้วนะครับ สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆก็คือ ทุกท่านก็คงอยากจะทราบว่าลมตั้งแต่ศูนย์คือไม่มีลมในถังนะครับ จนถังตัดเนี่ยใช้เวลากี่นาทีสำหรับตัว 25 หรือ 50 จะทันใจท่านที่ใช้หรือเปล่าไปชมกันครับ โอเคครับเรามาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วก็คือทุกท่านอาจจะได้ทราบข้อมูลที่ผมลงให้คร่าวๆดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมลากขึ้นมาดูตรงนี้ ข้อมูลแต่ละตัวอาจจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการตัดสินใจเลือกซื้อ 25 หรือ 50 ลิตรนะครับสุดท้ายเรื่องราคาก็คือตัวเนี้ย มันจะอยู่ในเรทราคาประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะครับส่วนตัวนี้ก็จะอยู่ในเรทราคาถึง 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับเพราะตัวและมีหัวใหญ่เป็น 2 เท่าของตัวนี้สำหรับใครที่ต้องการเอาไปใช้งานกับงานประเภทไหนไม่รู้ว่าจะเลือกตัว 25 หรือ 50 จริงๆมันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับอยู่ที่ท่านใช้พอหรือเปล่าพอใจในปั๊มลมตัวนั้นหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ทั้งผมและขี้โม้และ iTOOLMART TV ขอตัวลาไปก่อนฉบับหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ